สนับสนุนรายการโดย หลานศรีนิวาสะ อมูเลตวัตถุมงคล พระนางโสมา ศรีวิกา นาคเทวี นาคผู้มั่นคงในความรัก และสัจจะอธิษฐาน ผู้เป็นดั่งพลังแห่งการสรรสร้างทุกสิ่งอย่าง องค์เหมือนพระแม่โสมาที่นำมาปล่อยให้บูชานี้ สร้างขึ้นด้วยความรักและความผูกพันต่อองค์ย่าท่าน พร้อมมอบให้ลูกหลานสายนาคราชได้น้อมนำบูชาให้เกิดความเป็นสิริมงคล องค์แทนท่านนั้นสูง 14 นิ้ว ฐานกว้าง 6 นิ้ว เป็นวัสดุทองเหลือง ผ่านพิธีบวงสรวง ปลุกเสก และหล่อหลอมด้วยพุทธคุณทางเมตตา โสมา ศรีวิกา นาคเทวี ราชนี แห่งนาคทั้งปวง สนใจบูชาในราคา 7,999 บาท ติดต่อทาง Line ID nakee24 หรือ Facebook คนหัวนาค ย้อนกลับไปใน EP ที่แล้วครับท่านผู้ชม เราเดินทางกันไปตามรอยนางอัปสราที่วัดป่าเขาโต๊ะและไปอัญเชิญดวงจิตแม่นางอัปสรสลามาตามความเชื่อและความศรัทธา แต่อาจารย์เจของเรายังได้ทิ้งปริศนาถึงสถานที่แห่งหนึ่งไว้ นั่นคือ ปราสาทพนมรุ้งกับการต้องกลับมาไขปมปริศนาของน้องสาวอาจารย์เจแสนมนตรากันต่อครับท่านผู้ชม
นาน เพียงแค่ตั้งจิตอัญเชิญจิตกลับแล้วไปอยู่เพื่อสร้างบุญสร้างบารมีกับท่านแค่นี้ข้าก็ดีใจ แต่ว่าโอ้ขนลุกมากแต่ว่าภาพที่เมื่อกี้ตอนที่เขาเรียกเข้ามาสื่อจิตเนี่ยเจหลับตานะคะก็เห็นลักษณะคล้ายเหมือนเป็นเหมือนเมืองเลยซึ่งสถานที่นั่นเนี่ยรู้ไหมว่าที่ไหน พนมรุ้ง
พนมรุ้งหนูพูดหนูคิดในใจอยู่
ขนลุกไหมคะ
ว่าจะถามพี่เจอยู่เมื่อเช้าว่าที่นั่นมีอะไรเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ ใช่ที่เกี่ยวค่ะที่ปราสาทพนมรุ้งจริงๆก็ลักษณะคล้ายเหมือนย่าสมมาเนี่ยมีที่นั่นไว้เป็นที่เหมือนท่านประกาศเอกราช
อืม
เมื่อกี้ตอนที่ พี่ยืนนิ่งๆอยู่กับภาพย่าโสมา
ค่ะ
ท่านก็สื่อด้วยคำเดิมว่า มาพร้อมบริวาร มาเอาบริวารที่นี่
สาธุ
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่อง ที่บังเอิญ เพราะพี่เชื่อว่าเขาเรียกว่าการสื่อครั้งที่แล้วจาก
ค่ะ
คลิปที่ บ่อน้ำทิพย์อะเนาะ
ที่เราไป
ใช่กับที่นี่พี่ได้ฝันถึงที่นี่ก่อนเพราะว่าย่าบอกว่าให้มาเอาบริวารที่นี่จะเป็นฝั่งบันไดที่มีดอกบัวนะคะ
ข้างหน้า
ฝั่งนู้นแต่ว่าของบีอ่ะจริงๆก็คือ
ค่ะ
ถ้าอันนี้คือไม่ได้นัดกันแต่ว่าพี่ตั้งใจไว้แล้วว่าบอกไว้กับหนึ่งว่าอาจจะให้บีกลับไปทำงานก่อนแล้วก็กลับมาเนี่ยพี่จะเซอร์ไพรส์ด้วยมอบกายเทวะทองเหลืองของแม่ย่าสมมาให้แต่กลายเป็นวันนี้เหมือน
ไม่ได้นัดค่ะ ค่ะ
คงไม่มีเหตุอะไรบังเอิญที่ต้องมาที่นี่
หนูตั้งใจจะมาอยู่แล้ว
ขนลุกมาก จริงๆความเชื่อเรื่องราวของย่าโสมามีอยู่หลายที่แต่ในเรื่องของพลังงานต่างกันแต่ละที่ที่เกี่ยวข้องกับแม่ย่าโสมา
ค่ะ
จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับมนุษย์แต่ละคนก็ต่างกันตามวาระตามความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องของแต่ละคน
ตามวาระ
ขนลุกมาก
มาเดินทางที่
ใช่ สาธุ เดี๋ยวตรงไปที่
สะพานอ๋อศิวลึง
ศิวลึงก่อนนะศิวลึงก่อน
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่จริงๆคือการสร้างสิ่งที่สำคัญที่สุดของที่นี่ก็คือ
ศิวลึง
ศิวลึง เพราะว่าเขาสร้างศิวลึงเนี่ยไว้เพื่อเป็นตัวแทนของพระศิวะไว้เพื่อให้การเคารพอะไรเงี้ยฉะนั้นต้องมาบอกกล่าวจุดนี้ก่อน
ตุ๊กแกทัก
จริงๆระหว่างทางที่เราเดินกันมานี่ก็ยังคงเห็นในส่วนของเขาเรียกว่า ดวงจิตดวงญาณ
ค่ะ
บรรพชนบรรพบุรุษที่เขาได้ทำได้สร้างเนาะอยู่กันเยอะค่ะ ไม่ใส่เสื้อแต่ว่าใส่ผ้า นุ่งผ้าสีขาวเนาะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ
ใช่ใจเต้นมาก
จะมีกลิ่นค้างคาว
จะอ้วกอีกแล้ว บีก็ฝัน
หมู
หมูก็ฝันแล้วก็พี่ได้เหมือนที่เกริ่นเมื่อกี้ว่าย่าบอกว่าจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารเพราะส่วนหนึ่งเราก็เคยเขาเรียกว่า
หมูฝันค่ะ
ชาติหนึ่งภพใดเคยเป็นลูกหลานของท่านนะคะตรงจุดที่เป็นเหมือน
ค่ะ
บันได
สะพานหน้า
ด้านหน้าใช่ค่ะสะพานนาคบันไดสะพานนาค
นี่
จะบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่มาพนมรุ้งด้วยความที่ย้อนไปก่อนว่าก่อนหน้านี้มาปราสาทพนมรุ้งหลายครั้งแล้วนะคะแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่รู้สึกว่ามาแล้วมีพลังงานเยอะที่สุดอาจจะมาด้วยภารกิจหน้าที่
อืม
วันก่อนที่ฝันว่ายังไงนะคะของหมูฝัน
หมูฝันว่า หนูหายไป ฝันว่าหนูหายไปแล้วทีนี้ หมูเห็น ผู้หญิง ใส่ชุดแบบนี้แต่ว่าเป็นผ้าสีคล้ายๆสีมะขาม
ค่ะ อ๋อสีมะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกสีมะค่า
จูงหนูขึ้นมาบริเวณชั้นสอง
ที่นี่เหรอคะที่พนมรุ้งเนาะที่พี่บอก
แล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็ หมูก็เดินมาตามหาหนูแล้วก็เจอหนูนั่งอยู่กับผู้หญิงที่แต่งตัวแบบนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือลักษณะ วรกายท่านหรือแม้กระทั่งครอบเศียรก็เป็นแบบนี้ซึ่งตอนนั้นบีกับหมูก็ยังไม่รู้ว่าที่นั่นคือที่ไหนแต่ว่าที่โทรมาคุยแล้วพี่บอกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พนมรุ้ง
พนมรุ้งซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นก็บอกกับคุณหนึ่งนะคะเสมอว่าเดี๋ยวต้องพาน้องมาทำภารกิจที่นี่ให้
ค่ะพี่เจก็คือหนูมี เรื่องราวอยากจะถามว่า แต่หนูคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหลังจากที่เราไปที่บ่อน้ำทิพย์
อ่า
หลังจากกลับมาจากบ่อน้ำทิพย์ค่ะพี่หมูก็ได้ฝัน
ค่ะ
หลังจาก แยกกันกับพี่เจแล้วเราก็ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพ
อืม
แล้วทีนี้ พี่หมูก็ได้ฝันว่า เหมือนอยู่ระเบียงปราสาทกำแพงปราสาทนี่แหละไปนอนกันอยู่กำแพงปราสาทแล้วทีนี้
ค่ะ
เขาตื่นขึ้นมา
อืม
คว้าหาหนูไม่เจอ แล้วทีนี้เขาก็มองกวาดตามองไปรอบรอบรอบปราสาทแล้วก็เจอผู้หญิงที่แต่งกายแบบนี้แต่ว่าเป็นสี
อืม มะค่ามะค่าอืม
มะขามใช่ค่ะสีมะค่า
อืม
แล้ว เขาก็เห็นผู้หญิงจูงมือหนูไปข้างบนปราสาทชั้นสาม
อืม อืม
ใช่ค่ะ พอ
แล้วก็หายไป
แล้วก็ไปนั่งอยู่บนปราสาทชั้นสามเขาก็เลยเดินตามไปดูแล้วก็พอเห็นหนูนั่งอยู่กับผู้หญิงคนนั้นเขาก็สบายใจ
อืม
แล้วเขาก็เลยเดินกลับมา
อืม
ขนลุก <chuckles> ใช่ค่ะ
สาธุจริงๆเรื่องราวของบีกับความฝันตั้งแต่ครั้งแรกก่อนที่เราจะไปที่ปราสาทตาควายแล้วก็บ่อน้ำทิพย์อ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ได้เห็น บี คืออยู่ดีๆนิมิตฝันเนาะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเห็นบีเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนคล้ายในภพชาติปัจจุบันร่างบางผมยาวแต่ว่าใส่เกาะอกหรือว่าที่คาดอกเนี่ยเป็นสีออกขาวครีมครีมเนื้อเนื้อ
ใช่ค่ะ อืม
ผ้าเนี่ยสีเข้ม ยืนอยู่ที่บันไดที่ปราสาทซึ่งพอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็มีความสงสัยว่าคงมีเหตุว่าทำไมให้ฝัน
อืม
และเขาเรียกว่า จิตบอกได้ทันทีว่าสถานที่ที่ฝันเนี่ยคือที่นี่
อืมค่ะ
ก่อนที่วันหนึ่งเนี่ยบีจะ เล่าให้ฟังว่าเนี่ยหนูฝันแบบนี้แบบนี้พี่ว่าคือที่ไหน ซึ่งเนี่ยวันนี้ เชื่อว่าไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าคุยกับหนึ่งไว้ก่อนหน้านี้โดยที่บีก็ยังไม่รู้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางออกจากวังแสนมนตรานะคะว่าอยากจะให้น้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพก่อนแล้วก็เดี๋ยวนัดน้องอีกครั้งมาที่พนมรุ้งส่วนหนึ่งเนี่ยมาด้วยภารกิจบางสิ่งบางอย่างเหมือนไขปมเกี่ยวกับของบีและที่สำคัญอีกอย่างคือ
แป๊บเดียว
เตรียมแม่ย่าสมมาองค์นี้ไว้ให้กับน้อง
สา
ซึ่งก่อนหน้านี้น้องก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าตอนที่ไปเชิญย่ามาจากโรงหล่อเนี่ยก็คือเป็นล็อตใหม่ที่ทุกครั้งที่มาเนี่ยใครก็จะขอบูชาเนี่ยน้องไปหยิบไปจับเราก็รู้ว่าน้องอ่ะชอบแหละก็เลยเป็นส่วนหนึ่งถามย่าว่าอยากให้นางหรือท่านก็บอกว่าใช่
ธุ ใช่ค่ะ อืม
คำเดียวคำนี้ก็เลยเตรียมมาให้วันนี้
สาธุ ไม่รู้มาก่อนเลย
ซึ่งครั้งก่อนเนี่ย ตอนที่ได้ไป
ค่ะ
สื่อที่บ่อน้ำทิพย์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรื่องราวของตัวเองได้รู้แค่ไหนยังไง
รู้ว่า ตัวเองเคยเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเป็นลูกหลานของพระแม่ค่ะใช่ค่ะ
เกี่ยวข้องเป็นลูกหลาน แต่ไม่รู้ว่าวันนะอะไรแบบไหนยังไง
ใช่ใช่ไม่รู้ค่ะว่าวันนะอะไร
ใช่จริงๆเหตุของสถานที่แห่งนี้พนมรุ้งต้องบอกกล่าวในจุดของความสำคัญก่อนนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีความสำคัญทางศาสนา ทางอำนาจ
อืม
และที่สำคัญคือในเรื่องของความรุ่งเรืองเนี่ยย่าโสมาจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับองค์ท่านชัยวรมันผู้ที่มาปกครองที่นี่เป็นเหมือนองค์สุดท้ายแต่ถ้าถามว่าเรื่องราวของบีที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับที่นี่บีเคยลักษณะคล้ายเหมือน
อืม
ถวายตัวเป็นลักษณะคล้ายเหมือน ข้าทาสบริวารของแม่ย่าโสมาศิวิกานาคเทวีภาพของบีที่เห็นก็คือยืนอยู่ที่ตรงนู้นซึ่งมาสอดคล้องกับตัวของพี่เองก็คือย่าได้บอกก่อนที่เราจะมีภารกิจที่ไป
ค่ะ ค่ะ
บ่อน้ำทิพย์ว่า ให้เห็นภาพตัวเองยืนอยู่จุดนี้แล้วหันไปฝั่งนู้นท่านบอกว่าเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับบริวารให้มานำบริวาร
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้ตัวบีเองก็เหมือนกันการที่มาที่นี่เนี่ยของบีไม่ได้เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับบริวารแต่มาเหมือนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับดวงจิตดวงญาณดวงเก่าของตัวเอง
อืม ค่ะ
ที่เคยอยู่ที่นี่ชื่อจิตตรา
อืม
จิตรา
จิตรา จิตรา
จิตรานะจิตราจิตราจิตราใช่เป็นชื่อเก่าก่อนโบราณที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับบี
จิตรา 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 ค่ะ
มาวันนี้เหมือนได้คืนสู่ถิ่นฐานและที่สำคัญคือมาเชิญญาณบารมีของแม่ย่าเนี่ยให้มาสถิตอยู่ณรูปลักษณ์รูปเหมือนรูปนี้แล้วให้นำไปสักการะบูชาตัวย่าเนี่ยมีความหมายในเรื่องของหนุนนำลูกหลานในเรื่องของ
ธุ
ความอุดมสมบูรณ์ความรัก พลังและอำนาจ ให้ย่าไปหนุนนำซึ่งปกติวันนี้เนี่ยเป็นวันคือแรม1ค่ำเดือน9ปีมะโรงถือว่าเป็นวันดีเป็นวันที่ทรงพลังอำนาจอีกวันหนึ่งได้องค์นี้ไปได้แม่ย่าสมมาได้มาเชิญจิตญาณในวันนี้ท่านจะไปค้ำจุนหนุนนำลูกหลานเก่าดั้งเดิม
อืม สาธุ
กลับไปให้ลอยบัวสีชมพู9ดอกในถาดในอ่าง
ค่ะ
ขึ้นธูป16ดอกบอกกล่าวถวายท่าน เสร็จกิจทุกวันพระให้ถวายด้วยดอกบัว
ดอกบัว
ใช่ค่ะ
จิตราจิตรา
จิตรา
ซึ่งพี่เจไม่เคยพูดให้หนูฟังว่าพี่เจ
ใช่ไม่เคยพูด
ฝัน
ใช่จริงๆคือเหมือนวันนี้ก็เหมือนกันด้วยเวลาถือว่าจวนเจียนมากนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้วมันมีความรู้สึกว่าขนลุกขนพองเหมือนจะมีภารกิจบางสิ่งบางอย่างจนกระทั่งบีมาถึงแล้วก็ชวนมาที่นี่
อืม อ่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการไขปมนะคะอันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่มาที่
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งนี้มาแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครั้งนี้มารู้สึกขนลุก ตั้งแต่อยู่บนรถแล้วค่ะ
สาธุค่ะ
แล้วก็เหมือนใจใจเต้นใจเต้นแรงใช่ค่ะซึ่งไม่เหมือนกับครั้งก่อนที่มา
ใจเต้น แล้วจิตลึกจิตเดิมเนี่ยมีความรู้สึกผูกพันกับที่นี่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นั่งรถมาตอนขี่รถขึ้นเขาน่ะเหมือนจะร้องไห้แต่หนูไม่ได้พูดให้พี่เจฟัง <laughs> ค่ะ
สาธุ สิ่งที่เป็นอ่ะเขาเรียกว่าอาการของจิตเก่าจิตเดิมนะคะมันเป็นเหมือนอาการปิติ อาการเหมือนลักษณะคล้ายเหมือนคนจะได้กลับบ้านแม้กระทั่งตัวพี่เองก็เหมือนกันชาติหนึ่งภพใดเราเคยเป็นลูกหลานบริวารของย่าอยู่ณที่นี่แต่เดี๋ยวพอเสร็จกิจจากตรงนี้นะคะก็จะไปทำภารกิจด้านหน้าก็คือไปตั้งจิตอัญเชิญทำภารกิจตามที่ย่าบอกกล่าวมา
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนนะคะ
อีกหนึ่งสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระนางโสมาศรีวิกา นาคเทวี ปราสาทพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อาจารย์เจแสนมนตา จิตสื่อญาณเดินทางมาไขปมปริศนาเกี่ยวกับตัวของคุณบี น้องสาวของอาจารย์เจ พร้อมมอบองค์ย่าโสมาให้เป็นที่ระลึกไว้บูชา ภพชาติภูมิเดิมเป็นสิ่งที่เราเพียงระลึกถึงได้ แต่อย่ายึดติดกับอดีตครับ แต่ความรักและความศรัทธาของแม่นางจิตราที่เคยผูกพันกับองค์ย่าท่านนั้นมิเคยเสื่อมคลายครับ ไม่ว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติ ดวงจิตเดิมก็ยังผูกพัน มีความรักจงรักภักดี ต่อพระนางโสมาศรีวิกา นาคเทวีเสมอมา ดังคำที่ว่า แม้สังขารเปลี่ยน แต่ดวงจิตไม่เปลี่ยนเลย
ท่านผู้ชมครับหลายคนล่ำลือนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของพญานาคอาจารย์เจว่าการใครก็ตามมาปราสาทพนมรุ้งแม้แต่คนเก่าก่อนก็บอกว่าจุดนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนลายกีบบัวมงคลซึ่งในความเชื่อตรงนี้นี่เขาบอกว่าเป็นจุดที่อธิษฐานขอพรนะครับทั้ง8ทิศ
ใช่ค่ะ
นะครับ พูดง่ายๆว่า เขาบอกว่าที่นี่มีพญานาคอยู่พนมรุ้งวันนี้เลยอยากถามอาจารย์เจแบบ ด้วยการสัมผัสของอาจารย์เจว่าที่เขาบอกว่านาคที่ปั้นโบราณนี่มีพระยานท่านสถิตอยู่จริงๆไหมครับอาจารย์เจ
มีค่ะจริงๆถามว่าแม้สมมติว่าด้วยตาเนื้อของมนุษย์เราเนี่ยจะหันมองรายรอบเนี่ยมีพญานาคราชเนี่ยเฝ้าอยู่4ทิศทิศละ4ตนทั้งหมดคือ16ตนแต่ถ้าถามว่าในแง่ของกายแปลงของพญานาคเนี่ยลักษณะกายแปลงของท่านนะคล้ายๆเหมือนท้าวสักกะที่เป็นบริวาร
อ๋อ
ที่จงรักภักดียอมมอบกายถวายชีวิตแด่องค์แม่ย่าโสมาศิวิกานาคเทวีเนี่ยทั้ง4ทิศเนี่ยถ้าในแง่ของมิติสิ่งที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะทุกทิศเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆเหมือนพญางูจงอางใหญ่สีดำมะเมือกค่ะตัวใหญ่มีอยู่ทุกทิศซึ่งสายตาเจถามว่าทิศฝั่งนี้ไม่ได้หันไปนะแต่ทิศนี้เห็นอยู่ตลอดที่เมื่อกี้เจบอกว่าเห็นกายแฝงกายแปลงของท่านนะลักษณะถ้าเราได้ติดตามข่าวเนี่ยภาคใต้เขาบอกว่างูบ้องหลาตัวใหญ่ที่นี่ใหญ่กว่าค่ะแล้วความดำของท่านเนี่ยจะดำกว่างูเห่ามาก
อืม โอ้ อืม อ๋อ อ๋อ
ดำทะมึนเลย
ก็คือท่านดูแลอยู่ที่นี่
ท่านดูแลอยู่ที่นี่ซึ่งถามว่าบริวารของแม่ย่าโสมาเนี่ยมีทั้งนาคและมนุษย์ ไม่มีมนุษย์หรือนาคที่มากกว่ากันเพราะว่าท่านให้กำเนิดก็คือ7
อืม
วันเป็นคน7 วันเป็นนาคฉะนั้นไพร่พลบริวารของท่านมากมายมหาศาล
อ่า ครับ
ในขณะที่ เรากำลังสายทำรายการหรืออะไรก็ตามฝั่งนี้เนี่ยที่ ก่อนถึงบันไดนาคยาวไปถึงนู่นน่ะสิ่งที่เห็นก็คือบริวารของท่านลักษณะคล้ายๆเหมือนที่เราเห็นการบวงสรวงของปราสาทพนมรุ้งในภพชาติปัจจุบัน
โห
แต่ไพร่พลบริวารของท่านเนี่ยจะเยอะแยะมากมายทั้งหญิงทั้งชาย
อ๋อ
แต่ถ้าถามว่าลายรอบไปด้วยเนี่ยเห็นลักษณะคล้ายเหมือนมนุษย์นะคะใส่ผ้าคล้ายๆเหมือนกายแฝงของน้องบีเมื่อกี้ที่บอกก็คือเป็นสีขาวนวลสีแบบออกเนื้อ
ครับ
นุ่งผ้าถุงผ้าสิ้นส่วนผู้ชายเนี่ยก็ลักษณะคล้ายแต่งชุดเหมือนพราหมณ์
โอ้โห
ไม่ใส่เสื้อแต่ว่าผิวเข้มนะคะกำยำ
อ๋อแสดงว่าหลายคนหลายดวงจิต ที่มาเกิดแล้วนี่น่าจะเยอะเนาะอาจารย์เจแม้แต่วันนี้
เยอะค่ะเยอะ
การมา Secret of นาคาเกี่ยวกับเรื่องราวของบีบีเนี่ยก็เกี่ยวกับ ท่านชื่อจิต
จิตราจิตราจิตราใช่ค่ะ
รา แสดงว่าท่านผู้ชมครับวันนี้นี่ยืนยันแล้วว่าพระญาณบารมีของ พญานาคมีอยู่เป็นนาคโบราณที่เขาว่า
ใช่ค่ะ
มีอะไรที่อาจารย์เจสามารถสื่อสารได้ไหมครับในขณะนี้ต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมพวกเรามาถ่ายรายการวันนี้นี่เป็นเกือบค่ำด้วยนะครับ
จริงๆก็ EP นี้จะเป็นเหมือน EP ที่3ก็ว่าได้นะที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของนาคขอมหรือย่าโสมาเดี๋ยวเท้าความก่อนว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าอ้าวแล้วที่ภูเพกล่ะที่บ่อน้ำทิพย์ล่ะต่างกันนะคะที่ภูเพกเนี่ยจะเป็นที่ที่เหมือนจิตญาณใหญ่ของแม่ย่าโสมาศิวิกานาคเทวีเนี่ยท่านสถิตอยู่ที่นั่นกับไพร่พลบริวารที่หลายดวงจิตยังไม่ได้ขึ้นมาด้านบนแต่ที่เราไปที่บ่อน้ำทิพย์เนี่ยจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงจิตอัปสราทั้งหมดทั้งมวลแต่ที่นี่เนี่ยที่ปราสาทพนมรุ้งจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของไพร่พลบริวาร
อ๋อ
ของแม่ย่าโสมาของท่านชัยวรมันที่7
ที่นี่ถ้ามาขอพร อาจารย์เจสัมผัสมนุษย์ธรรมดาแบบเราเนี่ยจะได้เรื่องอะไรอาจารย์เจถ้ามาขอ อะไรที่นี่
ความรักอำนาจวาสนาความอุดมสมบูรณ์
โอ้โหท่านผู้ชมนี่ อาจารย์เจนิ่งไปอีกแล้วมีอะไรอีกไหมครับหรือองค์นาคมีชื่อไหมอาจารย์เจที่ท่าน สามารถมาบอกได้นอกจากท้าวสักกะมีองค์อื่น
จะบอกว่าระหว่างที่คุยกันอันนี้จะเป็นปัจจตังนะคะเหมือนความเชื่อส่วนบุคคลเฉพาะตน เหมือนองค์ย่ายืนอยู่ด้านหลังแต่ไม่ได้ใส่เศียร
เฮ้ย
มือขวาแตะไหล่
ด
ที่อียู่ที่นิ่งไปหรืออะไรก็ตามจะบอกว่าแม้จิตของย่าโสมานเนี่ยจะอยู่ที่ภูเพกอยู่ที่ต่างๆที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับท่านทุกที่มีเสี้ยวจิตของท่านนะคะฉะนั้นถ้าลูกหลานโดยแท้ของท่านมาถึงจุดนี้เนี่ยอยากให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรแม้เราอาจจะเคยมีดวงจิตที่เคยถูกฝากฝังอยู่ที่นู่นที่นี่แต่ที่นี่เนี่ยเป็นที่สำคัญที่ลูกหลานของแม่ย่าโสมาทุกดวงจิตเคยมาเพราะอะไรเป็นที่ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อ๋อ
ซึ่งสมัยยุคของท่านชัยวรมันเองเนี่ยจริงๆก็คือท่านเขาเรียกว่าเลื่อมใสในศาสนามากแต่ว่าท่านเนี่ยนับถือเขาเรียกว่าพุทธนะคะเป็นลักษณะคล้ายเหมือนศาสนาพุทธ
ครับ
มหายาน พุทธมหายานนะ
ครับอาจารย์เจแสดงว่า วันนี้เรามาก็ มีอะไรอีกไหมครับที่อยากบอกกล่าวที่สื่อมาตรงตอนนี้เลย
ย่าบอกว่าผู้ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับตัวข้า อีกหนึ่ง ที่สำคัญที่ไม่มาไม่ได้คือจุดนี้ ก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปขอพรเทพศิวะเบื้องบนให้ขอพรณจุดนี้ก่อนปลดเปลื้อง ความสกปรกปลดเปลื้องพันธนาการทั้งหมดทั้งมวลให้จิตบริสุทธิ์แล้วขึ้นไปขอพรยังเบื้องบน สาธุสาธุ
ขนลุกสาธุนะครับ
แต่ว่าเหมือนภาพที่เห็นอีกอย่างคือมิติของย่าจะค่อนข้างหลากหลายนะเหมือนที่ท่านเห็นให้เห็นด้านหลังก็คือท่านแต่งกายก็คล้ายๆภาพวาดนะคะ
ครับ
แต่ว่าแค่ไม่ได้ใส่ชฎาแต่ว่าภาพที่เห็นก็ลักษณะคล้ายเหมือนท่านแต่งด้วยเครื่องทรงคาดอกสีแดงมีครอบเศียรแต่ท่านนอนอยู่ในที่ที่หนึ่งเหมือนเป็นที่ปราสาทวิเมียนอากาศ
อ๋อ โอ้โหท่านผู้ชม มีเหตุผลอีกแล้วว่าพวกเราจะเดินทางไปได้หรือไม่นะครับ <laughs> วิเมียนอากาศ
ใช่
โอเค
แต่ว่า ท่านบอกว่าถ้าจะไปคือให้ดูฤกษ์ดูยามก่อนไปแต่ว่าพลังย่าจะค่อนข้างเยอะนะยังมีอีกหลายที่ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับองค์ย่าท่าน
อ๋อ
ส่วนหนึ่งพวกเราลักษณะคล้ายเหมือนมีหน้าที่เขาเรียกว่าสืบสานเนาะถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นย่าโสมาถ่ายทอดเรื่องราวที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับอารยะขอม
น้อมระลึกและบูชาในบารมีแห่งพระนางโสมาศรีวิกา นาคเทวี วันนี้ทางรายการคนหัวนาค ผมหนึ่งนาคาและอาจารย์เจแสนมนตราจิตสื่อยาน ได้มาอีกหนึ่งดินแดนแห่งความมงคลที่สุดครับ พร้อมน้อมจิตน้อมใจในการเดินทางมาครั้งนี้ ถือว่าภารกิจไขปมปริศนาน้องสาวอาจารย์เจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ และอีกอย่างยังได้มาอธิษฐานขอพรในดินแดนแห่งขอมโบราณ ที่สายแห่งหน้าขอม ต้องมาเยือนสักครั้งนะครับ รายการคนหัวนาคขอบพระคุณที่กดติดตามและให้กำลังใจเราเรื่อยมา รายการนี้สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาอันเต็มเปี่ยมครับและขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมครับ EP หน้าเราจะเดินทางไปที่ไหนกดติดตามไว้ด้วยนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยคติของรายการ กายนี้จิตนี้ถวายแล้วแด่ศาสนาและพญานาคราชเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ